มาถ้าเราโอ้ยบักคักแท้
เออ
อืม
เออ
คักแท้
แม่นบ้านนี้ก็มาบอกมาบอกด้านข้านี่
บอกเขาคักบอกเขาแน่
บอกด้านข้านี่ไปซื้อเลยเจ้าว่าซั่นตัวใดเยอะหน่อย อัน ศูนย์สามมาสั่นว่าตอนนั้นนะ
อืม
ศูนย์สามมาสั่น เออมันก็ตกแล้วมันก็หยุด ว่าในศูนย์สามมาสั่นว่าอีดีบ่เพิ่นว่าถ้าออกตัวนี้มาน่ะเขาสิให้เงินเจ้าเลยห้าพันเพิ่นว่า
อืม
เออไปเอาว่าสั่นว่า อีดีได้เพิ่นว่าไปเอา เขาก็เลยไปเอาว่ะ เขาก็เลยให้ห้าพัน ก็ได้เฮ็ดผ้าป่าไปให้เพิ่นอีกห้าพัน ไอ้แม่อุดรก็บ่ได้เอาได้ก็เฮ็ดไปให้เพิ่น เฮ็ดให้พระครู
อ๋อให้ปู่เททอง
แม่น
ปู่เพิ่นสร้างหยังแม่
ทีนี้ขอเสียงหน่อยนะแม่เด้อ
ฮะ
ฝนตกแม่พูดดังๆหน่อยนะครับผม
ก็ไปให้เพิ่นเพิ่นป่วยแหม
อ๋อ
เพิ่นป่วยก็เอาเงินไปซื้อยาแหม
โอ้ซื้อยาให้พระให้ครูบาอาจารย์
เออเพิ่นเอาแล้วแต่เพิ่นสิไปซื้อไปไปหาหมอเพิ่นไปโรงพยาบาลจังซี่แหมเฮาบ่มีเงินแหม
โอ้ครับ
อ๋อเพิ่นเป็นโรคหยังล่ะแม่
พอดีเพิ่นให้ทางนั้นมา โอ้เพิ่นหลายโรค โรคไขมันอุดตัน รู้จัก
ไขมันอุดตันในเส้นเลือด
ในเส้นเลือดไขมันอุดตันในเส้นเลือด
อืม เพิ่นน่ะ
นั่นน่ะว่าบ่มีนั่นเห็นบ่แม่นความแม่บ่ตกแล้วก็หยุดก็ยังว่า
อืม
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 เออ
แม่เป่ามนต์ป่ะแม่
จักแล้วคันว่าตกแล้วก็หยุดอยู่สิแหละ
แม่ดูฝนฟ้าอากาศมาแล้วหรือเปล่า
แม่ดูในโทรทัศน์ป่ะ
จักแล้วบ่ฮู้แล้วก็เว้าจังซี่แล้ว
อืม
อืม
บ่เห็นบ่มื้อนั้นเฮาเว้าว่าสู่ผลก็ยังสู่เพิ่นได้เพิ่นทดสอบ
อืม
อืม
เพิ่นทดสอบก็ยังว่า
มักแต่บอกเขาขายหน้าซื้องวดนี้เด้แม่
แม่นงวดนี้ก็ ก็มัก หกหนึ่งหกนี่ล่ะแห้งที่สุดแล้วแต่สิไปเอากับสามแปด
อืม
พอขายหน้าก็ขายหน้าโดด
เออ
ป๊าด
อะ
ตัวใดก็แม่
<laughs>
หนึ่งหกกับสามแปด
ขายหน้าซื้อได้ติ
แต่มาหนึ่งเก้านี่ก็สิตัวรองมากับศูนย์เก้านี่ล่ะแต่ว่ามักหนึ่งหกหลาย
เออ
นั่นล่ะกับสามแปด
กับอันเด็กฟันเดี๋ยวว่าเอาบ่
เลขฝันก็เอาแม่สิหามาเบิ่งเบิ่งบ่แม่ดึงไว้ได้เด้
อืม
แม่ดึงไว้ได้เด้เลข
ตัวใดเด็กฟัน
นี่แม่ดึงหนึ่งเก้า กับอันหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกบ่ได้ดึงดึงแต่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกับอีหยังที่ว่าที่ว่าฝันในสี่หนึ่งหนึ่งน่ะแม่
สามแปด กับสามแปดดึงไว้ สี่หนึ่งหนึ่งนี่บ่ทันได้ดึงแล้วมันเบิดแล้ว
เอาคือเบิดแล้ว
เอาลอตเตอรี่มันเบิดเด้
อืม
ก็สิไปหันหัวไปเอาทางใหม่ตัว สี่หนึ่งหนึ่งอ่ะ
แต่ชอบเป็นพิเศษเลยแม่เอาแบบพิเศษเลยนะ
แม่น แม่น
ตัวไหนครับผม
แบบที่เทศแม่มากตัวเดียวกับกันยังว่าหนึ่งหกกับสามแปด
หนึ่งหกกับสามแปด
แม่น
อืม
หนึ่งหกกับสามแปด
ที่ไม่เปลี่ยนใจเลยใช่ไหมแม่
บ่เปลี่ยนใจ
แล้วสี่หนึ่งหนึ่งนี่ชอบไหมครับผม
กระสอบ <laughs> ชอบอยู่
โอ้
อันฝันฝันว่าเอื้อนบอกเขาแม่นบ่
เออ
เออเอิ้นบอกเขา
อืมอย่าลืมเด้อล่ะแม่อันโตเอื้อนบอกเขาเอื้อนตัวใดก็บอกเขา
แม่ชอบอยู่ แต่สี่หนึ่งหนึ่ง
กับตัวใดอีก
สี่หนึ่งหนึ่งกับศูนย์หนึ่งว่าท่านว่ามึงมาเอาบ่สี่หนึ่งหนึ่งกับศูนย์หนึ่งว่าจะได้ว่า
อืม โอ้ ไม่มีใครมาเอาบ่แม่
เออ บ่มีไผมาเอา
แม่อุดรอักเอาผู้เดียวเด้อบัดนี้
ได้ว่า ตื่นขึ้นมาเอามันก็บ่มีไผมาเอาของกูว่าซะได้ เอาบัดนี้หน้าขี้กับบอกหน้าขี้กับบ่มีไผมาเนาะ
เออ
เออบ่มีไผมาก็บ่มีไผมาถ้าเบิ่ง
โอ้อันน้ำท่วมเนาะบ้านแม่มื้อนั้น
เออ
อยากดังคนเดียวบ่แม่
ดังคนเดียวแล้วบ้า
แม่อุดรจะดังคนเดียว
บ้านนี้ลูกกันลูกเอฟซีนะเลยโทรอันโอนเงินมาให้แม่
สิดังผู้เดียวละบาดนี้
อืม
จ้า
เอาแม่มาตัวไหนแม่ซื้อเลยว่าสั้นว่า
อืม
ตอนนั้นแม่ไปซื้อให้เข้าเจ้าแม่ยุงเทพแม่ยี่สิบยี่สิบเจ็ดใบเอาเป็นเงินเท่าไหร่
ซื้อตัวใดแม่
ยี่สิบเจ็ดใบเป็นเงินเท่าไหร่เอา
แม่ซื้อตัวใด
ซื้อซื้อตัวไหนแม่
หมอลอตเตอรี่
เออครับผม
เออน่ะซื้อตัวใดคือซื้อหลายแท้
ซื้อซื้อตัวไหนแม่
เอาสูตรหวยสูตรแม่
เออแม่แม่แม่ซื้อตัวไหนครับ
โอ้ยแม่ก็ลืมเนาะ
โอ้
เอาทวนทวนความฝันอีกก็ได้ผู้เขามาใหม่ฝันจั่งใดก็
โดนนาดหลายปีแล้ว แม่นั่นซื้อให้เขานั่นยี่สิบเจ็ดใบเขาถูกเบิดทั้งสามตัวทั้งสองตัว
อืม
เลขให้น่ายี่สิบเจ็ดใบนะ
อื
หวยสุดน่ะ
ม
มันเป็นเงินเท่าไหร่บาท
อ๋อแม่ แม่เขาฝากแม่ซื้อยี่สิบเจ็ดใบ
แม่น
แม่ก็เลยซื้อตั้งแต่ศูนย์ศูนย์
บอซื้อเลขตัวเดียวเลย ซื้อสูตรใหญ่แม่
อ๋อตัวเดียวใช่ไหมแม่แม่ต้องอธิบายนะครับผม
แม่น ซื้อเลขสูตรใหญ่น่ะ
วัดศูนย์ศูนย์ฮอดเก้าเก้า
เออศูนย์ศูนย์ฮอตเก้าเก้าเนี่ยมันมันมันก็ถูกเลยแม่
ฮะ เอา
เอาว่าซั่น
อำอำแม่อุดรแล้ว
เอาแม่ยกเด็กจักบาทดู
อ่ะดูเลขดีกว่าครับผม
แม่น่ะไปซื้อให้เขายี่สิบเจ็ดใบเขาถูกเลขถ่ายสามตัว โอ้โอ้จำได้แล้วห้าสามสามไอ้
ตัวนี้ก็ได้ เอาอันเบิ่งจังชัดแม่
สาม
อืมเอาชัดเจนดีกว่า
แต่ว่าไปไล่บ้านใดเด้อเด็ก
กลับหัวแล้วแม่
แม่กลับหัวแม่ ไม่
โอ้ยสิบ่
น้อย
เอา
ออกตัวกลับซะบ่บาทนี่
เลยตัวตรงนี้ละ
แม่
อืม
ฮะ เห็นไหม เห็นไหม
อ่าคอยเลื่อนมา
เดี๋ยวแม่แป๊บหนึ่งนะฮะ ขึ้นหลายเถอะละแม่
กันยังว่าหลายกันยังว่านี่ให้อันมาหนึ่งหกกับหนึ่งเก้า
ฮะ
อืมในวงกลม
หนึ่งหกกับหนึ่งเก้า
อ๋อให้ดูในวงกลมใช่ไหมครับแม่
อืม
แมน
โอ้เป็นผมผมเจอนี่ผมตกใจเลยผมไม่รู้จะซื้อตัวไหนเลยนะครับแม่
หนึ่งหกกับหนึ่งเก้ากับศูนย์เก้า
ไปไล่บ้านก็ได้เห็นบ่เอาเลื่อนมาทั้งพี่ได้มา
ง่อยอย่าตกใจบอกเขานี่ละ
<laughs>
ห้ามตกใจใช่ไหม
ก็ซื้อให้มันเป็นนี่สมมติว่าเด้อ
ตื่นยก
อ่าอ่า
เดี๋ยวให้ทายเท่ากันสิบอก
เออเอาเอา
เออเอาเอาเอียงไปเอียงไปเออ
เอาได้ไป ได้ไป
ก็เหมือน
เอา เห็นบ่ลูกต่ำสูง
ค่ะเห็นแล้วบัดนี้แม่
เห็นนะบ่ลูก
หนึ่งหกกับหนึ่งเก้า
แมน
เน้นเน้น
แมน
ครับ
มีขายหน้ากับขายหน้าซื้อเลย
หืม
ซื้อตัวไหนล่ะแม่เต็มหน้ากระดาษขนาดนั้น
อันหนึ่งหกกับหนึ่งเก้าห่อย
หนึ่งหกหนึ่งเก้า
ฮะ
หนึ่งหกกับหนึ่งเก้
เนาะ
หนึ่งหกกับหนึ่งเก้า
า
อ๋อครับครับ
สามแปดนั่นไหมดิ
นั่น
เอา
อืม
รักพี่เสียดายน้องอีก
เออ
เออมันก็สิได้ขายหน้าซื้อแล้วมันหลายเนาะ
ตัวร่องตัวร่องตัวร่อง ตัวร่อง
เออ
ตัวร่องห่อย
แม่ คันบ่มีหน้าขายสิขายหยัง
เนี่ย
เอา
ท่านซื้อ
เนาะบัดนี้
อธิบายเอาแม่แม่
อธิบายสื่อสื่อให้มันเป็นมันจังบ่หลาย
อ่าอธิบายแม่อธิบายเอา อ่าอ่าแม่อธิบายเอา
เออ
สมมติว่าห้าศูนย์เก้ามันบ่
เออ
เฮาจะบ่ต้องไปอันนั้นเลยเฮาจะซื้อจังสี่ก็ได้นี่ซื้อห้าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งสี่แม่
เออ
หรือสิซื้อหาเก้าเท่านี้ก็พอ
เออ
อืม
บ้านนี้ก็ซื้อเท่านี้แม่ก็ซื้อสองหาตอนนี้มันซื้อแล้วก็พอ
เออ
มันก็ซื้อศูนย์หนึ่งนี่
เออ
ก็สามแปดมันก็บ่หลายเลยล่ะ
อืม
แล้ว
ก็อย่าไปซื้อหลายกับ
ย่างละใบ
เอา
พระอาจารย์ก็ซื้อสี่หนึ่งก็ซื้อหนึ่งหนึ่งแค่นี้แม่
เนาะ เออเฮาก็ดึงลอตเตอรี่ย่างละใบค่ะชอบ
ว่า
เอออย่าไปซื้อว่าให้เอาตัวนี้จับไปใส่ตัวนั้นหัวประตูอย่าไปเอา
เนาะ เอาจังซี่เอาตัวมากได้บ่แม่คันสำหรับผู้บ่มีเงิน
เอาตัวเอา เอาตัวมากกว่ามีเงินกับตัว
เอาตัวมากซะ
นี่ นี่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 
สิบหก
เอาเขียนอีกสักแผ่นนี้ไหมเอา
นี่ นี่
เอาตัวมักเป็นพิเศษเลยไหมอันนี้มันหลายตัวเกิน
นี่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 
อ่า
นี่ล่ะ
เอามาแล้วลูกสิค่ะตัวแม่ชอบพิเศษบานนี่อันนี้
อืม
พิเศษ
คือร่วมร่วมตั้งแต่อัน
รวม
ยังมาบอกบอกบอกอันหนังกับบ่ฟัง
ออกคลิป
บอกว่าอย่าไปซื้ออย่าไปซื้ออันแม่ว่าเขาให้สามตัวก็อย่าไปซื้อ
บอกอย่างกับบ่ฟัง
อย่าไปซื้อเบิดเลยเนาะ
หกประตูนั่นอย่าไปซื้อก็ยังว่าให้ซื้อสมมติว่าก็ให้
เออ
ห้าศูนย์เก้ามันบอกขั้นสิซื้อก็ซื้อขั้นพศเกิดแม่น่ะสองห้าศูนย์เก้ามันบอก
ครับ อ่า
ก็ซื้อถ้าแม่นี่ สองห้าแล้วก็ซื้อถ้าแม่นี่ศูนย์เก้าเท่านี่แม่
อ่า
อย่าไปซื้อมันหลายตูนะแม่
แม่นว่าแม่
เขาบ่มากเลยแม่
แม่น
คันเขาบ่มากเลยเฮ็ดจังได
เอากันยังว่าบอกให้ซื้อย่ออย่าไปซื้อเบิดมันสิออกมันก็ออกหรอก มันสิ
เอาตัวแม่มากซะแม่มากตัวใด
เอาตัวไหนแม่เอาที่เน้นๆเอาทุนน้อย
แม่เอาที่เนี่ยเอาหน่อยๆเอาหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกนะบ่ต้องกลับแล้วก็เอาสามแปด
ล่างหรือบนแม่
ดังกระบนตัวซื้อบ่อนนั้นมันตับแตกเลย
ตับแตก
ไง เนาะ
บ่กลับตับแตก
บ่ตับตับแตก
ชื่อเลขบ่กลับตับแตก
แม่เดี๋ยวไปซื้อให้เข้าเจ้านะ โอ้เออเออคิดได้แล้วเลขสามตัว
หนึ่งเก้ากับหนึ่งหกก็ตัวใดแม่
ตัวใดอีกแม่
กันหนึ่งหนึ่งเก้ากับสามแปด
สามแปด
สามแปด
แมน ตัวนั้นแม่บอกไว้นะสี่หนึ่งหนึ่งห้ามันมาเบิ่นห้ามันออกเลขว่าว่าก็แล้วแต่จะซื้อ
สาม
สี่หนึ่งหนึ่งน่ะ
อืม
กับหาทุนเก้าเนาะสามตัวเนาะสองหาง
แมน แมน
อ่ะ
นั่นน่ะ
เอาทีนี้เหลือน้อยแล้วนะแม่
เอาเหรียญหน่อยไป
อืมไอหนึ่งหกนี่มันทำไมเป็นอย่างนั้นตัวอะไรครับแม่
เดี๋ยวหน่อยก็เก่า นะมือมันโดน
เอา
มันสิออกตัวนี้
มันสิออก
โอ้
ว่าจ้า
ศูนย์หนึ่งหกวะ
ยเนาะ
นะมันสิออกตัวนี้เนาะ
มันสิออกศูนย์หนึ่งหกบ่
หนึ่งหนึ่งหกทำไมมีหัวเลยครับแม่
เอามันกะหัวกะเบิ่งเอาแล้ว
โอ้
มือมันรัว
อยู่กับวาสนาเด้อบานนี่เอา อยู่กับ
อยาก
จุดเน้นๆแม่อุดรก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เนี่ยเอา เลื่อนเอาไปบาท